บายดีสบายดีเนี่ยลูกสบายดีลุงป้าสบายดีก็ติ ถ้าจะสบายดียกมือขึ้นนอบ นอบก่อนนอบก่อนสบายดีจ้า
สวัสดีจ้ะ
เออสบายดีลุงป้าเด้อ มื้อนี้อ่ะแม่แค่สิพาน้องกุ้งมา ปลูกปลูกหยังลูก
หมึกอัน อันนี้
มาอิหยังหมักอันนี้ มาอิหยังลูก
ปูปากเช
ปลูกหมักถั่วเนาะจ้ะเนาะ
ปูปากชั่ว
อ่าปลูกหมักถั่วอันนี้ก็สิเป็นหมักแตงเนาะพี่น้องนายหมักแตงเนาะ
อันนี้ที่ไม่ใช่
เอานายหมักแตงปีกาอย่าให้จังสันติลูกอันนี้นายหมักแตงมาปีกาเนาะที่ว่า
ไอ้ที่ไม่
โอ้น้องกุ้งฮะจะไม่อีสังเนาะ
ไอ้นี่นั่นแกงอันนี้นั่นมันทั่ว
มาเดี๋ยวมาเริ่มปลูกกันเลยพี่น้องมาเบิ่งว่าอ่าน้องกุ้งกับแม่แค่ปลูกมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์สิได้กินบ่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยพี่น้องอ่าสักแค่ก็สิขุดคุ้มมันแหน่จักหน่อยเนาะ อันนี้เพิ่นคู่เฮิงเติบเลยแหละคู่คู่ไว้เห็ดเป็นขั้นคู่ไว้เห็นไหมพี่น้อง เป็นขั้นคู่ไว้
นี่ปองเนี่ยไม่ปองกันนะ
อ่ะบอกไปท่านใดซื้อมาในหมกถั่วนี่ นี่พี่น้องซื้อมา สิบพันพี่น้อง น้อยเดียวเลย อ่าสี่เมตรอ่าใส่ลงไปในคุ้มเลยลูก อ่าใส่ลงไปติใส่ลงไปที่เดียวเลยหนึ่งเมตรละ สองเมตรอ่าใส่ลงไป สามเมตร โอเคทมทมป่ะนี่ ทมทมนี่ทมทมนี่ทมมึงนี่ เออทมทมลงไปอ่าให้เป็นหมากดอกดอกเด้อ ให้ เหลือกิน
ไอ้นี่
จนได้ขาย
เป็นไหนใจ
<laughs> โอเคเป็นหมากหลายๆยี่สิคมมันลงอ่าคุ้มที่สองป่ะนี่
เป็นไหน
อ่าคุ้มที่สองห้อยลงไปหมดแล้วก็ทม โอเคขุดท่านนี่ทมทม เออพอโหจุดบ่ไหนแม่สิหายังมาเสียบ พอแล้วพอแล้วอย่าสิทมหลาย นี่ประมาณนี้ คุ้มเนาะ โอเค
ให้มันอุ่นอุ่นอุ่น
ให้เป็นหมากหลายๆเนาะ
อืม
พอน้องกรุงได้เก็บกินเนาะ อ่ะทีบ่พี่น้องหรือห่างไปบ่นี่เนาะ ดิอันนี้คุ้ม หนึ่งนี่ก็คุ้มหนึ่งเนาะ อ่าคุ้มละสามเมตรอ่ะถมเลยลูก
ยังกันมา
โดยตัวแม่เอาออกมานี่ก็ถมเลย พอแล้วพอแล้วบ่ถมหลายพอแล้ว ถมหลายมันสิบ่เกิดใส่เลยลูก
มัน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 
โอเคถมเลย นี่คือคอยเอาท่านถมลงไปอู้สบายขี้ดินก่อนใหญ่เด้อ <laughs> โอเคเขายันยันแต่ดินดำยันแต่เข้มมัน เวลาออกมาก็อาจสิเป็นเหลืองๆมาจังเข้มนะพี่น้องเนาะ โอ้ยยังเราก็ยิงคอกๆเลยเว้ยพี่น้องเอ้ย น้องกุ้งก็ได้ เนี่ยเด้อคุ้มตัวนี้แม่ปลูกนี่ติเด้อ แม่ถอกซะก่อนแม่ลงเอายังมาใส่โอ้โหหาหาหน้าอีกพี่น้อง เก็บขึ้นมาก่อนบ่ใส่หลายเนาะ ใส่หลายแล้วมันสิก็สิทีเกินนะพี่น้องบ่เกิด หมายถึงว่าแบบ เครือมันหลายเกินนะ อ่ามาตัวนี้ตัวนี้ โอ้ยถึกใจนะ อ่าวันนี้ อ่าแม่ใส่ให้
มันเนี่ย
มันตกไปจังไหนหนึ่งลูกบ่ตกวะ อ้าวคุ้มละสามอ่ะใส่เลย บางคุ้มก็สิบ่เกิดก็มีได้เป็นน้ำไหนมันเนาะ
อ่าพี่น้องฮอดห้ามื้อหรือหกมื้อสักแค่สิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งอ่าน้องกุ้งกับแม่แค่ปลูกสิเป็นแนวใดเกิดบ่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งรับชมนำกันเลยพี่น้อง ฮอดห้ามื้อหกมื้อพุ่นแหละหลังจากครบหกมื้อแล้วปลูกถั่วของเฮาพี่น้องป้าเดี๋ยวจะแค่พาไปเบิ่งเบิ่งจอมผู้ขี้ดื้อพี่น้องมาแล้ว
อืม มาจะยิงน้ำพี่น่ะ
นะ
บอกมาหันปัดใจเข่าปะแค่จะบอกบอกมาละ
ตามภาษาเล็กน้อยเพิ่นก็ม่วนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ไปพี่น้องเซาแค่ผ้าพี่น้องไป เบิ่งหมักถั่ว กันเลย สองคนผลิตนะ ไปไปเบิ่งอยู่ตลาดกันเลยพี่น้อง ว่าหน้าบักถั่วกะปงคุณนายบอเนาะ คืนนี้มืดคืนเลยพี่น้อง ตกตั้งแต่ บ่ายโมงบ่ายสอง กลางเว้นหั่นนะ จนมาตกมาหอดกลางคืน แต่กลางคืนตกบ่แห้งดอกปะแปะปะแปะปะแปะก็กะ บัดแห้งก็แห้งเป็นบาดหั่นนะ อันนี้กะเอื่อยทั่วหมดเนาะ นี่กำลังบอก สักแค่เองก็ถ่วม เฮ้ยเฮ้ย มันประทันหอดเวลาเขาจับคุยงูนะพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องเนาะเห็นบ่พี่น้อง ก็ถือว่าเกิดอุ้ยเกิดอยู่ได้พี่น้องเนาะ อันนี้ดิอันนี้สองกกเนาะใส่สามกกใส่สามใน บ่เกิดในหนึ่งอันนี้เกิดสามพี่น้องนี่เนาะนี่เนาะ เกิดสามนี่ก็สามโอ้เกิดคู่หน้าอยู่ได้พี่น้อง โอ้อันนี้ <laughs> อันนี้ในหนึ่งเนาะบ่เกิดสองโอ้กำลังแตกพี่น้องนี่เด้เด้เด้ กำลังแตกคือเฮ็ดเพอนี่เห็นบ่พี่น้อง เออเอาไปทันเบิดเนาะบางทีก็ทมเราเกินไป นี่นี่ก็สามนี่ก็สาม นี่ก็สามพี่น้องอันนี้เอียงนี่ ได้บักถั่วหล่น อันนี้ก็สามจ้าเนาะ นี่ นี่คือเห็นอันหนึ่ง กึ่งหาย อ๋อนี่ก็เกิดอันเดียวพี่น้อง เอามาแท้นี่โอ้นี่บ่ บ่ทันเกิดจ้าพี่น้องอันนี้บ่เกิดเลยเนาะ นี่บ่เกิดนะพี่น้องแบบหลงใส่ในบ่หรือแนวใดเนาะ บ่เกิดอันนี้เกิดในหนึ่ง นี่เกิดสามจ้าพี่น้องหญ้า หญ้าก็งามไว้ไว้หญ้าก็ได้เนาะ งางา งา นี่พี่น้องนี่ก็เกิดกกหนึ่งเนาะนี่สองกก นี่สองกกนี่ได้สามกำลังแตกเกิดสามน้อยหนึ่งเนาะ นี่ก็สองนี่ก็สามโอ้ถือว่าเกิดเกือบทุกหน้าอยู่พี่น้องส่วนมากก็มีแต่สองกับสามหลายเนาะ กกหนึ่งก็มีอยู่ สองสามอันนั้นซีเมนต์เพิ่นปลูกคู่บักแตงพี่น้อง เนาะอันนี้แค่ปลูกไปสามคู่เด้พี่น้อง เกิดหมดเดี๋ยวถ้าเบิงอ่าสวงมันนะเป็นหมากเนาะแพงเนาะสักแค่ก็สิได้อัปเดตให้เบิงสิได้เป็นหมากบ่หรือว่าสิถึกงัวกินหมดหรือว่ามันใหญ่ไปอาจสิตายไปบ่นะแพงเนาะ นี่พี่น้อง เห็นบ่ อันนี้ผักบงเพิ่นมาปลูกใส่หม่องนี่แห้งเข้มแล้วฮะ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  ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สักแขกเองก็เอาลักมานะพี่น้องเนาะนี่ได้ลัก อ่าไม้ลำปอก็สิมาเสียบหุ่มนะพี่น้องเนาะเสียบหุ่มยานแบบ อ่า เป็ดเนาะส่วนมากเป็ด เป็ดมาแหบไหมพี่น้องเด้เป็ด อ่าเดี๋ยวสักแขกก็ สิเสียบไปก่อนพี่น้อง
อันนี้สักแค่ถ่าย TikTok ลงเนาะเพิ่นก็ฟ้อนเพลงก็เพลงเสียเส้นพี่น้องเอ้ยก็จะเป็นคือเจ้าของคักพี่น้อง <laughs> แล้วแค่เบิ่งไปแล้วก็หัวไปหน้าก็มีแต่ขี้
เอาติ